สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องสั้นจากหนังสือนะคะ วันนี้เป็น ยังอยู่กับการแนะนำเทคนิคดีๆจากหนังสือกฎการสนทนาของคนคุยสนุกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงวิธีที่จะเป็นคนคุยสนุกในสถานการณ์การประชุมและการนำเสนอนะคะ ซึ่งแน่นอนเวลาที่เราประชุมหรือนำเสนอเนี่ยนะคะ เราจะต้องแบบว่าพบปะผู้คนหลายแผนกหลายหน้าหลายตาหลายนิสัยนะคะ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องเตรียมตัวไว้เป็นอย่างดีในการที่จะแบบว่านำเสนอผลงานหรือว่านำเสนอ present อะไรนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาการนำเสนอและการประชุมนี้ก็คือว่าเวลาที่เรานำเสนอเนี่ย เวลาเรานำเสนอผลงานหรือไอเดียอะไรเนี่ย เราก็จะตรงจนขวานผ่าซากก็คือว่า เราจะมุ่งตรงแบบว่านำเสนอไอเดียนี้โดยที่ ไม่ได้มองหรือไม่ได้ฟังหรือไม่ได้สนใจความคิดเห็นของคนอื่นเลย ซึ่งบางทีเนี่ย การทำงานในบริษัทเนี่ยแต่ละคนแต่ละแผนกเนี่ยมันต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะในการที่จะช่วยให้ว่างานนั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย มันก็ต้องการที่จะแบบว่า คุณต้องดูอีกฝ่ายหนึ่งก่อนว่า เขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับโปรเจกต์นี้ ซึ่ง โยชิดะเนี่ยเขาได้นำเสนอว่าเวลาที่คุณพูดเนี่ย ให้คุณกลั่นกรองความคิดเห็น และนำความคิดเห็นของคนอื่นมาปรับเปลี่ยนให้เป็นไอเดียใหม่ ก็คือง่ายๆก็คือว่า ถ้าสมมุติเรานำเสนอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ สร้างบ้านในประมาณนี้นะคะในสร้างหมู่บ้านในประมาณนี้ เราก็จะพูดนำเสนอในแผนงานที่เราคิดไว้ แต่ว่าการที่เราได้รับฟังความเห็นของคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราได้รู้ว่า คนอื่นนั้นเขาคิดยังไงกับโปรเจกต์ของคุณ บางคนเขาอาจจะเห็นด้วย บางคนก็อาจจะ รู้สึกว่า ไอ้ส่วนที่คุณพูดในตรงนี้ฉันว่าควรปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ โครงสร้างของคุณ มันถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงบ้างอะแต่คำพูดของเขาอะมันจะทำให้โปรเจกต์ของคุณที่คุณคิดไว้เนี่ยกลั่นกรองออกมาแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยไอเดียของเขานี่น่าสนใจ จะสามารถนำมาปรับเปลี่ยนก็คือง่ายๆก็คือว่าการพูดของคุณนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องกลั่นกรองว่า สิ่งที่เขาพูดไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างเห็นด้วยก็เก็บไว้ แต่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ลองมาปรับเทคนิคดูว่าคุณควรจะแก้ไขส่วนนั้นยังไงให้ทุกฝ่ายเห็นด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าทุกคนเห็นด้วยแล้ว แล้วผุดมาเป็นไอเดียที่ มีทั้งความคิดที่ตั้งหลักโดยคุณเป็นคนคิดเห็นบวกกับความคิดเห็นของคนอื่นที่ บางคนมองว่ามันมีจุดที่มีปัญหาแล้วมาปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่เนี่ยให้โปรเจกต์นี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย เพียงเท่านี้มันก็จะได้ไอเดียที่ยังคงยึดหลักความเป็นตัวเองแต่ว่าแล้วก็ได้รับความเห็นของทุกฝ่ายเพราะไอ้ฝ่ายที่เขามีปัญหาเนี่ยคุณได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วปรับโครงสร้างให้มีไอเดียที่คิดว่ามันสามารถที่จะทำให้มันต่อยอดได้นะคะเพียงเท่านี้เนี่ยไอเดียของคุณก็จะได้รับความสนใจและการยอมรับจากคนในโต๊ะประชุมมากขึ้นนะคะอันนี้มันก็คือการที่เราต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นก่อนนะคะในการที่จะนำเสนออะไรนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณพูดแต่ตรงจนขวานผ่าซากพุ่งประเด็นตรงประเด็นเดียวแล้วคุณไม่ฟังความเห็นคนอื่นเนี่ย บางทีมันก็ไม่ฟังบางทีการไม่ฟังเขาอ่ะ บางทีวงสนทนามันก็จะทำให้เบื่อมันน่าเบื่อก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากกับทุกคนว่าไม่ว่างานที่ทำค่ะจากการประชุมงานเสนอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องดูสถานการณ์ต้องดูว่าความเห็นของคนอื่นเขาคิดเห็นยังไงนะคะแล้วลองว่า เอามาปรับเปลี่ยนหรือว่าเอามาแก้ไขในส่วนที่คิดว่า ในคนนั้นเขากำลังมองว่าเป็นอย่างไรแล้วจะทำให้ผลงานหรือไอเดียหรือโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนนะคะก็เอามาฝากกันค่ะจากหนังสือกฎการสนทนาของคนคุยสนุกนะคะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะหรือไม่ก็ช่องทางออนไลน์ค่ะจะโหลดเป็นอีบุ๊กสำหรับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่า ซื้อหนังสือเป็นเล่มก็ได้แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยแนะนำว่าซื้อที่ www.welearnbook.com ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าซื้อที่ welearnbook.com เนี่ยลด 15% ทุกเล่มแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลูกยอยศกรกันเยอะๆนะคะจะได้มีเรื่องสั้นจากหนังสือเล่มต่อๆไปแล้วก็ มีคอนเทนต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่กำลังชมพอดแคสต์นี้นะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ